สวัสดีครับสวัสดีช่วงสายๆของวันทำงานนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานี หรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่วงสายๆวันนี้ มี Isuzu TFR นะครับ Isuzu Victor หรือ Isuzu Van นะครับ Isuzu Van ตัวเก่านะครับเข้ามาใช้บริการก็คือ มาด้วยอาการ กระปุกพวงมาลัยรั่วนะฮะ กระปุกพวงมาลัยรั่ววันนี้มาซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ถอดกระปุกพวงมาลัยออกมาซ่อม ตอนนี้กำลังถอดอยู่นะ กระปุกพวงมาลัยซ่อมได้ทุกรุ่นนะครับ กระปุกพวงมาลัยราวแหลกพวงมาลัยซ่อมได้ทุกรุ่นนะครับ แต่เมื่อกี้วิ่งเข้ามาทาทาวิ่งเข้ามานะฮะ <laughs> ไม่กล้าซ่อมเคยซ่อมแล้วไม่จบนะครับทาทานะกระปุกพวงมาลัย กระปุกพวงมาลัยทาทานี่เคยซ่อมแล้วนะ <laughs> ครั้งเดียวไม่จบนะครับต้องมีถอดสองสามครั้งนะฮะ เมื่อกี้ก็เลยไม่รับนะครับก็เลยบอกให้ซื้อให้ให้ลูกค้าซื้อกระปุกพวงมาลัยมาเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่ซ่อมนะครับไม่รับนะครับเพราะว่า ของของทาทาเนี่ย บอกได้เลยว่าทำยากนะครับ ทำครั้งเดียวสองครั้งไม่จบนะฮะ ต้องมีสามสี่ครั้งนะครับ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าไปซื้อของเซียงกงนะฮะ ซื้อทั้งกระปุกมาใส่เลยนะครับมาเปลี่ยนเลยนะครับราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ พอได้อยู่นะครับราคาพอได้อยู่ปัญหาจบด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นกระปุกพวงมาลัยรถกระบะรุ่นเก่าๆทุกรุ่นรุ่นใหม่ๆทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระปุกพวงมาลัยหรือราวแหลกนะครับ จบหมดนะครับ สำหรับกระปุกพวงมาลัยราวแหลกพวงมาลัยนะครับซ่อมได้ทุกรุ่นนะครับรถเก๋งรถกระบะ รถรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ เป็นราวแหลกไฟฟ้าราวแหลกธรรมดาราวแหลก น้ำมันนะครับซ่อมได้หมดทุกรุ่นนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ อีซูซุ TFR พวงมาลัยรั่วนะครับกระปุกพวงมาลัยรั่วนะฮะ ทำเคสเดียวโดดๆนะครับก็คือซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะครับ วันนี้มาดูการทำงานของช่างนัดกับ Isuzu TFR ซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะครับ วันนี้อากาศหนาวๆนะครับ อากาศหนาวๆเย็นๆจอดตากแดดเลยนะครับจะได้อุ่นๆนะฮะ วันนี้หนาวนะครับ วันนี้อากาศหนาว เมื่อคืน สิบเอ็ดองศานะครับ ที่จังหวัดอุดรนะ หนาวหนาวมากนะครับ หนาวจน ใส่เสื้อสองชั้นสามชั้นใส่กางเกงสองชั้นนะฮะ <laughs> อากาศหนาวมาก อากาศเย็นมากนะครับเช้ามาก็ยังหนาวนะครับเมื่อตอนหน้าณตอนนี้นะครับสิบ สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับก็ยังหนาวอยู่นะ ก็เลยจอดตากแดดเลยนะฮะ จอดตากแดดเลยจะได้อุ่นๆนะครับ ซ่อมกระปุกพวงมาลัยไม่ต้องยกขึ้นหลายข้างนะครับไม่ต้องไม่ต้องยกล้อขึ้นทั้งสี่ล้อก็ได้นะฮะ ถอดล้อข้างเดียวก็ได้นะครับ ทางด้านขวานะครับ ตอนนี้ถอดสายน้ำมันนะครับ ถอดสายน้ำมันออก ทั้งสองเส้นนะ สายเข้าสายออกนะครับถอดออกเลยนะปล่อยน้ำมันออกให้หมด เสร็จแล้วถอดยอยด้านบนนะ ถอดยอยตรงบนกระปุกพวงมาลัยนะ รุ่นเก่าๆไม่ต้องล็อกพวงมาลัยก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีสายแพรนะรุ่นเก่าๆยังเป็น อ่ายังเป็นตัวแป้นธรรมดาอยู่นะครับ ถอดยอยตัวนี้ได้เลยนะครับพวงมาลัยปล่อยฟรีได้เลยแล้วก็ถอดขาไก่ด้านล่างนะครับ ถอดคันชักเอ้ยถอดไแกนกันส่งกลางออกจากขาไก่นะครับแล้วก็ถอด น็อตสี่ตัวนี้ นะฮะถอดน็อตสี่ตัวตัวยึด ถอดสายน้ำมันไล่น้ำมันออกให้หมดแล้วก็ยกออกมาได้เลยนะครับ โอเค อีซูซุ วิคเตอร์รุ่นนี้นะฮะ เป็นบริษัทไทยรุ่งเป็นคนต่อนะฮะเป็นบริษัทที่ ต่อรถแวนนะครับ เขาเรียกอีซูซุ วิคเตอร์ไทยรุ่งนะฮะ บริษัทไทยรุ่งต่อรถแวนก็จะต่ออยู่หลายรุ่นนะครับ เท่าที่เห็นนะครับเท่าที่เห็นก็คือตัวอีซูซุตัวนี้แล้วก็ตัว Mighty X นะฮะ Mighty X แวนนะ แล้วก็มีนิสสัน นะฮะนิสสันไทยรุ่งนะครับเขาเรียกนิสสันไทยรุ่งนะเป็นรถแวนนะครับ สามรุ่นสามยี่ห้อ ยี่ห้ออื่นก็มีนะครับแต่ไม่เยอะนะฮะแต่ไม่เยอะ ไม่ใช่จะเขาทำเฉพาะสามรุ่นนี้นะฮะเขาทำหลายรุ่นอยู่เพียงแต่ว่า ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับยกตัวอย่างให้ฟัง สามรุ่นนี้จะขายดีนะฮะ เพราะสมัยก่อนรถแวนจะหายากนะครับก็จะมีอีซูซุ แวน ไมตี้แวนแล้วก็นิสสันแวน นะครับส่วน รถตัวอื่นรถแวนไม่ค่อยมีนะครับ อ่ามันจะไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งจะเยอะนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นพวก Fortuner พวก Pajero อ่า อีซูซุมิวเซเว่นอะไรประมาณนี้นะฮะเยอะเดี๋ยวมาดูทางด้านในนะครับ ลักษณะ รถแวนสมัยก่อนจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกระบะทั่วๆไปเนี่ยนะ ก็จะต่อมาด้านหลัง เป็นสี่ประตูก่อนนะฮะเป็นสี่ประตูก่อนเสร็จแล้วก็ มาด้านหลังก็จะเป็นเบาะสองข้างอย่างนี้นะฮะก็จะมีที่วางแก้วน้ำ มีที่วางแก้วน้ำวางขวดวางอะไรนะครับ เป็นเบาะสองข้างนะครับบางบางคันก็ปูพื้นเรียบไปเลยนะ ปูพื้นเรียบไปเลยนะครับ ไม่มีที่หย่อนขานะครับที่ปูพื้นเรียบก็คือใช้นอนไปเลยนะนั่งก็ได้นอนก็ได้ประมาณนั้นนะ ไม่มีที่หย่อนขาแบบนี้นะ นี่แหละครับคือรถแวนสมัยก่อน สมัยก่อนเรียกรถแวนรถแวน ถ้าเป็นอีกแบบนึงก็คือเป็นรถตู้ไปเลยนะครับ บ่หลวมบ่หลวม บ่หลวมบ่หลวม ต้องเลื่อนไปด้านหลัง เลื่อนไปด้านหลังอย่าหามุมเลยเนาะ ยกขึ้นแล้วก็เลื่อนไปด้านหลังไหมเท่า ยกขึ้นอย่างน้อยนึงเออเลื่อนไปด้านหลังดูป่ะเนี่ย หามุมลงเออหามุมลง บ่แมนบ่แมนหลังด้านหลังแล้วบ่แมนด้านหน้าเด้อ อันนี้ตัวดึงมาด้านหน้าดินี่ หลังรถไหมเออ ดึงไป หามุมออกให้ได้ นั่นนั่นมันลงไปแล้วออกมาแล้วครับ หามุมออกจนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าหลังบ้านเลยนะครับ มาดู ตรงนี้นะฮะไม่มีอะไรเยอะนะครับ กระปุกพวงมาลัยไม่มีอะไรเยอะนะครับที่โล่งๆ ที่โล่งๆนะครับ ก็มีแค่นี้แหละฮะมีสายเข้าแล้วก็มียอย มีที่ยึดแค่นั้นเองนะครับ สายเข้าสายออกนะฮะ ถอดไม่ยากนะครับตัวนี้ถอดไม่ยากดึงลงล่างไปเลยนะครับดึงให้มันหย่อนลงข้างล่างไปเลย หามุมออกดีๆปั๊บหล่นปรุเลยนะฮะโอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวเข้าไปดูทางหลังบ้านนะครับ กำลังลื้ออยู่นะฮะกำลังลื้อกำลังถอดอยู่นะครับเสร็จแล้วเราถอดขาไก่ออกนะครับ ก่อนอื่นถอดขาไก่ออกก่อน ถอดขาไก่ออกเสร็จแล้วถึงจะมาลื้อถอดพวกนี้นะ ชุดซ่อมพวกนี้ทั้งหลายแหละนะ ล้างดีๆเสร็จแล้วก็ถอดออกมานะ ล้างดีๆถอดแยกชิ้นออกมานะครับ อาการรั่วก็จะมีตรงนี้นะฮะมีคอล่างนะครับตัวนี้คือคอล่างตัวนี้คือคอบนนะ ที อาร์ ก็มีสอง สองรุ่นสามรุ่นนะครับ ที อาร์ บางตัวสามารถถอดซีลด้านหน้าได้เลยนะครับ ถ้าซีลคอบนนะ บางตัวไม่ได้นะครับบางตัว ไม่รู้ทำมาอย่างไงเหมือนกันไม่เข้าใจ <laughs> ที อาร์ เหมือนกันแต่ เวลาถอดไม่เหมือนกันนะ ถอดซีลตัวนี้เสร็จแล้วถอดน็อตสี่ตัวตัวนี้นะที่จะยกแกนขึ้นมานะ เดี๋ยวน้ำมันล้างทำความสะอาดให้ดีๆก่อนนะ ล้างเศษดินเศษฝุ่นเศษอะไรออกดีๆก่อนนะแล้วค่อยถอดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทรายมันจะเข้าไปข้างในนะครับมันจะปนเปื้อนนะ ก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยน้ำล้างดีๆนะ ค่อยมาค่อยทยอยถอดซีล ถอดน็อตถอดอะไรทุกอย่างออกมานะครับ ถอดลูกปืนถอดอะไรออกมาล้างให้หมดนะครับ ส่วนใหญ่แกนตัวนี้ จะเป็นรอยนะครับ เปลี่ยนอย่างเดียวไม่ได้นะครับเปลี่ยนซีลอย่างเดียวไม่ได้ต้องปัดเงานะครับนี่แกนตัวนี้นะ แกนตัวนี้เหมือนกันนะครับต้องปัดเงาต้อง ต้องขัดตามมดออกก่อนนะครับไม่งั้นมันไม่หายนะไม่งั้นไม่จบ เตรียมถอดแกน มาแต่ละตัวเนี่ยบ่คือกันนะ
ยังไงเต้
เดิม ดูลักษณะเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ไม่เคยถอด ตั้งแต่ติดรถมา คิดดูแล้วกันรถรุ่นนี้ประมาณสามสิบปีที่แล้วนะ รถสามสิบปีเพิ่งได้ซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะครับแต่ถ้าเป็นเราแหลกณปัจจุบันเปลี่ยนไปประมาณ สี่ห้ารอบแล้วนะ จริงๆรุ่นที่เป็นกระปุกพวงมาลัยเนี่ย ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเขาทนนะ ข้อดีก็คือเขาทนนะครับ ทนมาก อย่างต่ำยี่สิบปี
ปิงเหมือน
ปิงเลย
ปิงไง
หาแต่ปิงเก้าเลย
ไอ้ปิงเก่า
เออหาเก็บหาเล่มได้ไหม ตัวสั่งตัวคือบ่บอก
ยี่สิบ
ที่นี่ออกดิ
อืม
ที่นี่ขึ้นดิ
อ่าค่อยค่อยๆขึ้นค่อยๆอ่าขันมันอยู่ตรงกลางก่อน อ่าไม่ต้องออกถอดออกเรียบร้อยครับถอดออกเรียบร้อยแล้วนะฮะแกน แกนคอล่างนะครับ ตัวนี้คือแกนคอล่างนะครับตัวนี้นะฮะที่ผมบอกว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับเป็นตามดนะครับ ฉะนั้น ช่างซ่อมถ้าไม่มีเครื่องขัดปัดเงานะฮะ จะลบตัวนี้ออกไม่ได้อ่า มันจะตัวนี้ถ้าถ้าตัวนี้ไม่ลบออกนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ขัดปัดเงาออกดีๆนะฮะ มันก็จะใส่ซีลเข้าไปแล้วก็ไม่อยู่นะครับ ถึงอยู่ก็ไม่ทนนะ เพราะตัวนี้มันเป็นตามดนะครับเนื้อมันหยาบๆดำๆนี่นะ หยาบๆดำๆเนี่ย ตัวนี้คือตัวตามดเราต้องขัดให้ดีนะ จริงๆถ้าเราเราอยากไม่อ่าจริงๆถ้าเราไม่อยากอ่า เรียงลูกปืนตัวนี้ใหม่นะครับ ถอดออกมาจะต้องไม่ให้มันหลุดนะครับ ให้มันไหลออกมาพร้อมๆกันนะครับแล้วก็จับไว้ให้ดีๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวถอดดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะฮะที่ผมบอกว่าอย่าให้มันหลุดนะครับอย่าให้มันหลุดจากกันเวลาดึงออกมานะครับ ดึงออกมาให้มันติดกันอยู่อย่างนี้นะ ให้มันติดกันอยู่อย่างนี้จะเราจะได้ไม่ต้องเรียงลูกปืนข้างในนี้ใหม่นะ อ่านี่คือ ทำแบบประหยัดเวลาทำแบบ safe safe เพราะว่าข้างในมันจะไม่มีอะไรมีแค่ลูกปืนนะครับเราไม่ต้องรื้อออกมาก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ O-ring นะฮะ เปลี่ยนชุด O-ring ถอด O-ring ตัวนี้ออกมา รื้อออกมาหมดแล้วนะครับ O-ring ซีลชุดซ่อมออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ออกมาหมดแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ยังแยกไว้นะฮะเดี๋ยวมันหลุด แยกไว้ต่างหาก เดี๋ยวค่อยล้างอีกทีหนึ่งนะครับ
เออเป็นบนหา
ตัวนี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแยกชิ้นออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ตามด
มันลูกสาวไผคือมางาม
ซีลเป็นตามดแกนเป็นตามดเขาเรียกว่าแกนเป็นตามดนะ เดี๋ยวจะมีตัวขัดออกนะครับเครื่องขัดมีเครื่องขัดเรียบร้อยนะฮะต้องขัดให้เงาแวบ ถ้าขัดไม่เงาไม่เรียบไม่อยู่นะ ถอดออกมาแยกชิ้น แยกชิ้นออกมา
แนวที่ดีอยู่กว่าเบิด
ตัวนี้เป็นซีลกันฝุ่นนะครับตัวที่อยู่ด้านนอก ตัวนี้เปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ เป็นซีลกันฝุ่นงัดออกมาแล้วก็ข้อเข้าไปเฉยๆนะ เปลี่ยนตัวใหม่แล้วข้อเข้าไปเฉยๆก็ได้นะครับไม่เป็นไร
เลขเจ็ดเลขเจ็ด เบิ้งเนี่ยเป็นเลขหนึ่ง หัวงอออกมาข้างในเราติ๊กทั้งสี่นะ
<laughs> เบิ่งโคดของแท้เลย อันนี้โคดของแท้นะครับกระปุกพวงมาลัยของแท้ แท้จากโรงงาน เมื่อสมัย สี่สิบปีที่แล้ว รถรุ่นนี้น่าจะประมาณ เดี๋ยวนะ ปีเก้าสาม ปีเก้าสามเก้าสี่ ประมาณนะครับประมาณเก้าสามเก้าสี่ รุ่นแวนคลาสสิก เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ใส่แกน ใส่แกนคอล่างได้เลยนะครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอลิงหมดแล้วนะครับ โอลิงยังมีตัวนี้ตัวหนึ่ง ซีลตัวนี้ตัวหนึ่ง โอลิงตัวหนึ่งซีลตัวหนึ่ง ซีลโอลิงตัวนี้ โอลิงอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง นั่นคือซีลคอบนกำลังตอกเข้าอยู่ ใช้ตอกเข้าก็ได้นะฮะค่อยๆเคาะเข้านะฮะ ค่อยๆเคาะเข้านะเพราะว่า
มาเรียนนี้เด้อที่รอความ
มันไม่ได้แน่นมากนะครับ มันเป็นซีลตัวเล็กนะครับ ก็จะเป็นซีลคอล่าง ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ตรง ก่อนใส่ขาไก่เนี่ยนะ ซีลคอล่างแล้วก็ซีลกันฝุ่น โอลิงโอลิงซีล ใส่น็อตเบอร์สิบสี่ สี่ตัวนะ
อย่าเฝ้าไว้ในยำดึงออกก่อน
จริงๆกระปุกพวงมาลัยถ้าเรารู้จักวิธีหาซีลนะ ทำไม่ยากนะครับทำไม่ยากเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับราวแหลกราวแหลกทำยากกว่านะครับ แต่ซีล เราจะไปซื้อ แบบที่มีจากร้านอะไหล่เป็นซองๆเล็กๆไม่ได้นะครับ ชุดหนึ่งสองสามร้อยสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้ไม่ได้นะครับไม่อยู่ เคยทำมาเยอะแล้วนะครับไม่อยู่
เอาปีตัวนี้มาขึ้นมันเลย
เราต้องมีวิธีหาซีลนะฮะ เราต้องมีวิธีหาซีลที่มันเป็นของแท้มันนะ คือไม่แท้ก็ให้มันใกล้เคียงนะให้มันใกล้เคียง
โอ้ย
แล้วมันจะทนนะครับ เดี๋ยวอาจจะพอใส่ลองก่อน เอาเครื่องมาลองก่อนแล้วค่อยไปกินต่อ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวใส่เครื่องลอง นี่คือเครื่องลองเครื่องทดสอบ แบบบ้านๆนะครับ ใช้ได้นะครับเครื่องตัวนี้ เครื่องลองตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ให้ดูหรอกเพราะว่ามันสกปรกมาก เอาเป็นว่ามีเครื่องลองกันแล้วกันนะทำเสร็จแล้วใส่เครื่องลอง เราจะได้รู้ว่า มันใช้ได้ไม่ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องลองเราก็ไปลองในรถก็เสี่ยง ที่ถอดเข้าถอดออกนะครับหลายรอบนะ สู้ดี เรามีเครื่องลอง จะดีที่สุด มันพอกันหมดแล้ว ลองเสร็จสับเรียบร้อย งานผ่านแล้วนะครับ ด้านบน ด้านบนแห้งกิ๊ก ด้านล่างแห้งกิ๊กนะฮะ ลองประมาณสิบนาทีนะ เข้าเครื่องลองประมาณสิบนาทีรู้เรื่อง ตัว ปั่นตัวนี้อาจจะแรงไม่พอนะฮะอาจจะแรงน้อยนะครับแต่เราก็สามารถรู้เบื้องต้นนะครับ ก็ เดี๋ยวไปใส่ในรถแล้วก็ลองอีกทีหนึ่งนะครับ ทดสอบอีกทีหนึ่ง แต่ถ้างานผ่านตรงนี้ก็คือส่วนมากจะผ่านนะครับใส่ในรถไม่ต้องถอดอีกทีนะ ก็สามารถจบเลยนะฮะ ตัวปั่นตัวนี้ก็ถือว่า ลองเบื้องต้นได้รู้เบื้องต้นได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ทำสีนะครับ ทำสีทำอะไรก็ใส่รถได้เลยครับ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับกระปุกพวงมาลัยเมื่อกี้ จับยัดเข้าไปช่วยกันนะฮะเมื่อกี้ช่างมอนเข้าไปนอนข้างล่าง ใส่เข้าไปเรียบร้อย ตัวนี้ถ้าใส่ยากนะครับ ถ้าใส่ยากแบนขึ้นมาเลยนะ เอาครีมเอาครีมหนีบขึ้นมาเลยนะเพื่อที่จะเข้าได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่อยค่อยค่อยดึงคืนนะฮะ พอเสร็จแล้วค่อยงัดคืน ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับพับได้นะครับ พับขึ้นพับลงได้ ถ้าเวลาเรากระปุกมันใส่ยากนะครับก็ ครีมหนีบผ้าขึ้นมาได้นะให้มัน
นี่ต้องใช้นี่ก่อนมัน
ไม่ให้มันเบียด ตัวคือบ่ใส่ ไหนใส่ได้นะละใส่ได้หามุมหาเงื้อเมื่องานหา ดึงลงไปต่ำๆไหม มันเป็นทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ทดสอบครับทดสอบ ตอนนี้ประกอบเข้าไปเรียบร้อย ใส่สายใส่ อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับใส่สายน้ำมัน ใส่ยอยเรียบร้อย ทดสอบก่อนก่อนจะประกอบให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตัวที่ใส่ยากก็คือตัวนี้นะสองตัวนี้นะเขาเป็นสายแข็งนะครับ สายเขาจะเป็นสายแข็งก็เลยใส่ยาก ใส่ยากมากใช้เวลาพอสมควรนะครับเมื่อกี้ไม่ถ่ายเฉยนะมัวแต่ใส่อยู่ ต้องดัดสายให้ตรงก่อนค่อยใส่นะครับ โอเคครับเรียบร้อยลองเรียบร้อยแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องลองเรียบร้อย ทุกอย่างแห้งกิ๊ก โอเคครับเดี๋ยวประกอบได้เลยเดี๋ยววิ่งลองนะ เสร็จสับเรียบร้อยครับ สำหรับซ่อมกระปุกพวงมาลัย TFR หรือ Isuzu Victor คันนี้นะฮะ ประกอบเรียบร้อยลองเรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยเดี๋ยววัดล้อ วัดระดับล้อ เดี๋ยววัดระดับล้อให้ไปอยู่ที่เดิม เสร็จแล้วก็วิ่งตั้งพวงมาลัยได้เลย เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Isuzu TFR หรือ Isuzu Victor Van นะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับส่งงานนะครับลูกค้าเดินทางกลับเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนตกิจอุดรธานี ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ